ดอกที่สามครับ นี่อันนี้เป็นดอกที่สาม เป็นน้ำยาเคลือบนะครับ เคลือบผ้าลำโพง ของใช้ดีครับ ใช้ดีจึงบอกต่อ นะครับ ใช้ดีบอกต่อ สนใจอยากได้ก็ติดต่อมานะครับ หรือจะ โทรสั่ง ที่เพจโดยตรงก็ได้นะครับ ที่เพจหรือที่ Facebook นะครับเขาก็มีขายตามร้านเพื่อนๆก็อาจจะ ลองสนใจก็ติดต่อได้นะครับ หรือจะสั่งที่ผมก็ได้ อ้าว เรียบร้อย ดอกที่สามครับเพื่อนๆ อ่านี่ดอกที่สี่ ลำโพงสี่ใบนี้ นะครับ เบสแปดใบ ที่ใช้อยู่นี่ไม่เคยซ่อมอะไรเลยนะครับดอกลำโพงไม่เคยเป็นอะไร ถามว่าเล่นแรงไหมก็โอเคนะ ดอกนี่กับคือพึบพึบพึบเลย <laughs> อืมแต่ก็ไม่เคยขาดนะครับยี่ห้อนี้ถือว่า โอเคสุดยอด ความอึดความทน ยกให้เลยครับไม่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 งอแง ถ้าจะเป็นนะถ้าจะเป็นก็คือ สายสะดือ แค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนั้นเลย สายสะดือขาดอย่างเดียว เขาเรียกอะไรหนวดกุ้งอ่ะเออ นะครับเพื่อนบางคนบางทีก็บางคนบางคนอาจจะไม่เข้าใจเนาะ มันอะไรเลยเว้ยหนวดกุ้งใส่สะดือ <laughs> นะ อันนี้ทาทาประมาณสองรอบหรือสามรอบนะครับที่จะ ได้ความสวยงามเพราะว่านี่ทั้งหมดก็ผมก็ สั่งก็เพิ่มใหม่ ครับ สั่งของในสั่งของทุกวันนี้ต้องระวังด้วยบางทีก็ ของที่โฆษณา กับของส่งมาให้คนละสเปคเลยนะครับ มี ผมเจอเรื่อย <laughs> ของที่ดูในวิดีโอโอ้โหดูมันหนามาตรฐาน ดูดีนะครับ ลำโพงมันจะมีสองสองรุ่นนะรุ่นรุ่นขอบขอบหยักๆกับขอบเรียบๆมันจะมีสี่ใบ สี่ใบ ที่ซื้อมาพร้อมกันสี่ใบแล้วซื้อมาอีกทีหนึ่งสี่ใบ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นรุ่นเดียวกันแหละแต่ว่าขอบไม่เหมือนกัน อ่าเสร็จเรียบร้อยครับ